สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมางมไหลบัวอีกแล้วนะ กำลังลง ดึงไหลบัว ดึงง่ายไหม
เอาง่ายอยู่ป้า
เนี่ย อุ้ยยาวมากเลยนะ เออ อืม ไหลบัวกว่าจะงมได้นี่ยากมากเลยนะ ถ้าคนงมไม่เป็นก็ไม่ไม่ได้อะ นี่นะคะ ไหลบัวที่เรางมไว้
ถ้าลงลงลงได้นะขึ้นไปได้ ตัวนี้อะไรด้วย
นี่ ไหลขาวมากเลยนะคะ
อืม
ไหลใหญ่ ขาว ถ้างมไม่เป็นจะไม่ได้นะ
ไหวไหวหมดเลย
โอ้โหพอลงไปลึกยิ่งขาวเลยเงี้ย
เออยิ่งไหวไหวจ้ะ
เออ นี่นะคะบรรยากาศ อึมครึมฝนก็จะตก
ป้าดูนี่
โอ้โหยาว ยาวมากเลยเนาะ อือหือ ไหลบัวขาวนะคะ ไหลบัวขาว
นี่
สาวเมืองสิงห์ลงไม่ได้นะเป็นฝีอีกแล้ว เป็นที่ขาพับเลยรอบนี้
อืม บอกให้เอาเขาไปก็บอกเอาเขา
นี่นะคะ งมไหลบัว ได้มาเยอะมากแล้วนะ เอาให้ดูยังไง ไหลบัวถ้าเนี่ย ไหลบัวขาวเนาะต้องวางนะถึงจะ นี่นี่นะคะไหลบัว หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเนาะ นี่แหละค่ะไหลบัว ที่เอาไปตำเอาไปผัดแกงส้มเนี่ย